Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
เฮ้ย ทุกคนครับ อันนี้เนี่ยคุ้นๆไหมครับว่าเทศกาลอะไร แน่นอนว่ามันคือเทศกาลฮาโลวีนนะครับที่พวกเรารอคอยนะครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเกมก็ได้มีเทศกาลของฮาโลวีนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับโอเคครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับโอเคเราเราไปดู map ของ Oasis ก่อนนะครับทุกคนครับว่ามีอะไรมานะครับโหทุกคนชัดเจนเลยครับ มีหัวฟักทองนะครับที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ ตรงนี้มีเป็นลวดหนามด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็เอ่อมีเป็นหัวกะโหลกนะครับ มีเทียนข้างบนด้วยอ่าแล้วก็มีรถของร้านค้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูรถร้านค้าเราไปดูรอบๆก่อนดีกว่า ว้าว ทุกคน ทุกคนดูตรงนี้ดิ เฮ้ยแม่งมีรถตรงนี้ด้วยทุกคนนั่งได้ปะอ๋อ ขึ้นไปขี่ข้างบนก็ได้นะฮะทุกคนครับ เฮ้ย สามารถนั่งข้างในได้ด้วยนะครับ ข้างหลังขึ้นได้ด้วย เฮ้ย ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนทรายนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทราย อ่า เหมือนจะเป็นกระดูกของไดโนเสาร์อะไรเงี้ยนะครับผม มันเข้ากับธีมของฮาโลวีนมากเลยครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูของในรถเข็นดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า ของรถเข็นนะครับ แขนเคลือบคลานหน้าขนลุกนะครับ เอ้ย ผมว่าเท่ดีนะ ดูเป็นแบบสัตว์ประหลาดเป็นเอเลี่ยนอ่ะทุกคน อ่ะเราไปดูส่วนหัวกัน เออ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ เยอะด้วยนะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีหนวดแมลงนะครับ แล้วก็มีหัวฟักทองนะครับที่มีทุกปีอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ หัวฟักทองนี่คือแบบอ่าราคาประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะ ราคาก็ประมาณพันทองนะครับ ทุกคนครับ แต่หนวดแมลงนะครับ แอบแพงนะละทุกคน แล้วก็เอ่อแขนเคลือบคลานหน้าขนลุกก็แพงเหมือนกันนะครับ ทุกคนครับ อ่ามาดูส่วนของหน้ากากอะไรงี้นะครับ ก็จะมีต้มหูนะครับ ต้มหูเท่ดีอ่ะสี่ร้อยเพชร แล้วก็สามง่ามนะครับ เป็นอ่าแล้วก็มีสามง่ามด้วยนะครับ ก็ส่วนหัวส่วนเสื้อผ้าแล้วก็หน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เกมเพิ่งอัพมาวันนี้เลยนะครับฮาโลวีนเหลือเวลาอีก สี่สิบสี่ วันกับอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็มีเวลาเหลือๆนะครับ ทุกคนครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วกันครับ เก็บเพชรเก็บเงินมาซื้อของกันเนาะทุกคนเนาะโอเค ต่อไปเราไปดูพวกส่วน makeup กันคิ้วหน้าโค้งหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ สีผิว โอเคครับ คิ้วชั่วร้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราซื้อเลยนะครับ โอเค ต่อไป โอ้โหยผมว่าผมว่าอันนี้นี่น่าจะใส่กับอ่าชุดได้เลยอ่ะ น่าจะเป็นแบบว่าเซตเดียวกันนะครับ ปากแมลงนะครับทุกคนครับ เท่อะเฮ้ยมันเท่อะเจ๋ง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 สองพันสี่นะครับ ราคาก็ สองพัน up จริงๆนะครับ แต่ก็เป็น ห้า ดาวเนาะทุกคนเนาะ โอเค อันนี้เป็นสีผิวนะครับ สีเทาหลอนๆนะครับ โอเค ดูเข้ากับอ่าของเทศกาลฮาโลวีนดีนะครับ ต่อไปเราไปดูเป็นเฟอร์นิเจอร์กันนะครับ โอ้โห เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นกระโหลกบูชายัญนะครับ เดิมๆนะครับ ทุกคนครับ ต้องรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเกมคงจะอัพของใหม่ๆมานะครับ ส่วนสีก็จะเป็นสี ภาพลวงตานะครับเดี๋ยวเราซื้อเลยแล้วกันอ่าเป็นส่วนของสีผมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับรถเข็นนะครับเดี๋ยวรอเกมอัพมาก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆแล้วกันโอเคต่อไปไปดูส่วนกระเป๋านะครับโอเคกระเป๋าก็จะมีอ๋อฮะมีปีกโครงกระดูกมานะครับเป็นส่วนของสี่ดาวนะทุกคนนะแล้วก็จะมีเฮ้ยมันเหมือนของเดคูล่าเลยครับทุกคนเท่อะแล้วก็จะเป็นฮูดผู้อาศัยในป่านะครับทุกคนครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะทุกคนนะที่อัปเดตเข้ามาในกระเป๋านะครับอนาคตก็หวังว่าคงจะมีอีกนะครับโอเคต่อไปเราไปดูส่วนของ spin กันนะครับอ่า spin ก็ เอ่ออ่าฮะเป็นเซตอ่าเซตวันฮาร่านะครับเซตวันฮาร่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเซตเก่ามากๆนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ปิดเหมือนเดิมครับทุกคนครับก็ถ้าปิดก็ได้ตั้งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเพชรเลยนะทุกคนนะถ้าปิดเนี่ยคือได้เยอะมากๆเลยครับแต่ผมก็ยังไม่ปิดเหมือนเดิมนะครับอ่ารู้สึกว่าจะมีเซตใหม่เข้ามาด้วยนะครับหมวกฝูงตั๊กแตนนะครับทุกคนครับแล้วก็อกฝูงตั๊กแตนแล้วก็ขาฝูงตั๊กแตนแล้วก็ปีกฝูงตั๊กแตนนะครับทุกคนครับก็เป็นเซตใหม่เหมือนกันถ้าปิดก็ได้พันห้าร้อยเพชรนะครับเป็นเซตสี่ดาวนะทุกคนนะเท่ดีนะเท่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 ผมว่าปีกนี่น่าจะเท่ดีนะเดี๋ยวคงอัพมาเรื่อยๆแล้วกันเนาะโอเคต่อไปเราไปดูส่วนของรีไซเคิลกันนะครับรีไซเคิลก็จะมีอะไรบ้างอ่ารีไซเคิลเฮ้ยชุดฟาโลคืนชีพนะทุกคนนะผมว่าชุดนี้เด็ดเข้าแบบผมรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนหน้าเกมเลยเดี๋ยวผมจะให้ขึ้นให้ทุกคนดูครับนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะเมื่อกี้มีชุดฟาโลคืนชีพใช่ปะแน่นอนว่ามันต้องมีหัวของฟาโลนะครับผ้าพันตลอดกาลนะครับทุกคนครับมันถึงจะแบบว่าครบเซตใช่ไหมก็เท่ดีครับอ่าแล้วก็จะมีดาบปักกระดูกนะครับทุกคนครับแล้วก็จะมีไหล่เครื่องในนะครับแล้วก็จะเป็นพวกอ่าของแต่งห้องทั่วไปนะครับทุกคนครับโอเคเรามาดูของเขียวกันบ้างนะครับเผื่อมีนะทุกคนนะเผื่อของเขียวอัพมานะฮะอ่าของเขียวรู้สึกว่าจะไม่มีนะครับทุกคนครับโอเคแล้วก็อ่าเฟอร์นิเจอร์น่าจะไม่มีอะไรเนาะโอเคเฟอร์นิเจอร์ก็เหมือนเดิมนะครับส่วนมากเฟอร์นิเจอร์จะไม่ค่อยมีพวกเทศกงเทศกาลอะไรติดมาเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนครับโอเคต่อไป อ่ารีวิวก็มีประมาณนี้ของของอะไรก็มีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปดู map กันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับไปดู map ชายหาดก่อนเลยเนาะอือโอ้โห map ชายหาดทุกคนสวยมากเลยครับตรงนี้นี่รู้สึกจะมีเหมือนกับดักหนามนะเป็นของแหลมๆเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรเนาะแต่รู้สึกว่าเอ้ยสวยนะเป็นธีมแบบว่าเอ่อหลอนๆนะทุกคนนะน่ากลัวดีเออตรงนี้มีโครงด้วยนะครับทุกคนครับเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะจะมองเป็นช้างแมมมอสก็ไม่ใช่อ่ะทุกคนต้นไม้ก็ดูแบบแห้งเก่าไปหมดเลยนะครับโอเคก็ยังอ๋อตรงนี้มีเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะกองทรายอะไรตรงนี้อ่ายังมีไฟตรงนี้นะรู้สึกว่าโครงกระดูกเยอะมากนะทุกคนนะควอฟิวชั่นนะครับควอฟิวชั่นก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมครับไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแต่รู้สึกว่าจะมีหัวกะโหลกขึ้นมาเพิ่มแล้วก็มีดาบนะครับทุกคนครับก็โอเคแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะโอเคต่อไปนะครับไปห้องวิววิวนะครับอ้อห้องวิววิวมีแยกนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขอกดแวะกดแยกแป๊บ โอเค ห้องรีวิวก็ไม่ได้มีอะไรอ่ามาเพิ่มเยอะนะครับ จะมีส่วนของเอ่อเอ่อเป็นวิญญาณอะไรตรงนี้สักอย่างหนึ่งไม่รู้เรียกอะไรนะครับ แต่ก็มีหัวฟักทองแล้วก็มีหัวกะโหลกที่มีเทียนติดข้างบนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะรีวิวนะครับ โอเค relax ต่อไปเลยนะครับ อ่า relax ก็รู้สึกว่า relax จะไม่มีอะไรเลย โอ้สระน้ำก็รู้สึกว่าบ่อจะเป็นแบบสีเลือดนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นแบบว่าน้ำพิษอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีแบบโครงกระดูกคนอยู่ข้างล่างนะครับ รู้สึกว่าต่อไปถนนซันเซ็ตนะครับทุกคนครับ ว้าว ถนนซันเซ็ตดูง่ายๆเลยครับทุกคน ต้นไม้หายนะทุกคนนะ ไม่ใช่ต้นไม้สิ เออใบไม้นะคะทุกคนนะ อ่า แล้วก็จะเหมือนจะมีอีกา เอ้ยไม่ใช่สิ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นค้างคาวนะทุกคนนะ เออ แล้วก็มีต้นไม้แบบว่า เขาเรียกว่าต้นไม้อะไรไม่รู้เหมือนกันครับ มีต้นไม้แบบว่ากินแมลงอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ว่ากินคนได้หรือเปล่านะ ต่อไปนะครับ ไปด่านฟ้ารุ่งอรุณ ด่านฟ้ารุ่งอรุณผมมันจะตกแต่งหรือเปล่านะ ถ้าตกแต่งจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย ด่านฟ้ารุ่งอรุณก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ โอเคก็ อ่า map ฮาโลวีนก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับ เพิ่งอัปเดตมาวันนี้เลยนะครับ ทุกคนครับประมาณช่วงอ่าบ่ายสามสี่โมงห้าโมงนะครับเพิ่งอัพมาเลยนะครับ ทุกคนครับก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาใหม่นะผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ